บอลนอกเขาก็จะมีการประกาศ
ครับ
รางวัลบัลลงดอร์
ค่ะ
นะครับซึ่งเลโอเนลเมสซี่ก็เป็นเต็งหนึ่ง
อืม ครับ
จากทุกสำนักนะครับจริงๆแล้วถ้าโดยผลงานเนี่ยเออร์ลิงฮาลันด์ก็ผลงานยอดเยี่ยมแบบสุดๆแต่เผอิญว่าเมสซี่เขามีตำแหน่งแชมป์โลกอยู่
ครับ
แล้วก็
แล้วชอบทีมงานเลือกรูปอะมันแบบทำไมมันต้องเป็นของฉัน
มันขาดไปลูกหนึ่งนะ
อ่า
เขามี7นะ
เออ
จริงๆ7แล้วนะแล้วก็ถ้าได้วันนี้ก็จะเป็น8 เป็นตัวเต็งในระดับที่ว่า
เออ
โอ้โหเอา25บาทไปแลกบาทเดียวอะตัวเต็งระดับนั้นน่ะ
อืม
นะครับส่วนฮาลันเนี่ยเป็นเต็ง2ก็1 บาทแล้วได้กลับมา9บาท
ฮาแลนด์บอกว่า ผมคว้า triple แชมป์ผมทำดาวซันโวผมยิงประตูทำลายสถิติผมยังไม่ได้อีกเหรอครับ
มัน ถ้าจริงๆถ้าเขาจะได้ก็ไม่แปลกอะคือว่าด้วยผลงานนะแต่
อืม
มาได้ผิดช่วงไปหน่อย
เมสซี่เขามีแชมป์โลกคือเผอิญว่า
เออ
บัลลงดอร์เนี่ยมันอิงกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่
ค่ะ
ครับ
ในการเลือกทุกวันนี้นะครับบัลลงดอร์เนี่ยก็จะใช้นักข่าวฟุตบอลของ เรียกว่าชาติใน ranking ฟีฟ่า1 ถึง 100 1 ถึง
ครับ อืม
100วันนั้นของเราเนี่ยปกติก็จะมีพี่หมวยเป็นคนเลือกพี่หมวยมาเฟลี่อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมปีนี้ก็ไม่ได้เลือกนะครับ1 ถึง 100ในอันดับฟีฟ่าเป็นคนเลือก
ครับ
ก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยว รอประกาศผลคืนนี้แค่นั้นเอง
ถ้าอยากให้พี่หมวยเลือกอีกทีเนี่ยทีมชาติไทยต้องทำผลงานให้ดีนะ
ตอนนี้เท่าไหร่112มั้ง
112
ใช่ไหมฮะ
ครับเออ
อ่ะ ก็จะมีแบบแฟนบอล บางส่วนก็จะแบบโอ้เมสซี่อีกแล้วน่าเบื่ออะไรแบบเนี้ย
โดยเฉพาะแฟนคลับโรนัลโดนะเขามองว่าเอ้ยเมสซี่ได้อีกแล้วเหรอ
แล้ว
แต่ว่ามันก็ถือว่ายอดเยี่ยม
มันควรจะเป็นฮาลันไหมอะไรเงี้ยเพราะฮาลันนี่ปรากฏการณ์จริงๆ
เออ
ค่ะ
จริงๆถ้าฮาลันได้ก็ไม่แปลกหรอกเพียงแต่ว่า
ครับ
กระแสมันก็ไปทางเมสซี่แหละนะครับแล้วก็ถ้า
ครับ
บัลลงดอร์เนี่ยในความเข้าใจที่ผ่านมามันก็จะอิงกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่จริง
แต่เขาบอกนี่ไงว่าสามแชมป์เหมือนกันแล้วมัน
ๆเมส
เออ
มีฟุตบอลโลก
ซี่อะเหรอ อ๋อมีเฟรนช์คัพมีลีกเอิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ใช่
ใช่
คืออย่างที่พี่กุยบอกไงว่าถ้าสมมติว่า ในปีนั้นๆน่ะมันมีทัวร์นาเมนต์ระดับ major รายการอื่นเข้ามาด้วยอ่ะเขาก็จะไปโฟกัสตรงนั้นเพราะว่ามันแบบไม่ได้แข่งกันทุกปี
มันก็มักจะ ใช่แล้วคะแนนช่วงหลัง
4ปีมีหนแบบเนี้ย
คะแนนในช่วงหลังๆเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนไปเยอะบัลลงดอร์เนี่ยสมัยก่อนก่อนที่รวมกับฟีฟ่าเนี่ยนะ การให้คะแนนมันชัดเจนมากว่าแนวทางเขาเป็นแบบไหนแต่พอเป็นฟรีไปรวมกับฟีฟ่าอยู่ช่วงนึงเนี่ยคะแนนมันเหวี่ยงแปลกๆคือมันจะสวิงไปที่ซูเปอร์สตาร์เมสซี่กับโรนัลโดเนี่ยจะผลัดกันได้
ค่ะ อืม ค่ะ
คือช่วงนั้นเขาให้กัปตันทีมชาติมาเลือกด้วยใช่ไหม
กัปตันด้วยโค้ชด้วย
เออ
คะแนนจากนักข่าวที่เข้าใจบัลลงดอร์เป็นอย่างดีเนี่ยมันเลยเหลือแค่1 ใน 3 จากเดิม
อืม
100% ทีเนี้ย ฟรองฟุตบอลเจ้าของรางวัลเนี่ยเขาบอกไม่เอาละไม่รวมกับฟีฟ่าละเละเทะเลยกลับมาเอาเป็นของตัวเองให้นักข่าวโหวต มันคะแนนพี่ก็รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยก็มี เพี้ยนๆไปเหมือนกันนะ
อืม
บางทีความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเมสซี่ของโรนัลโดอะไรมันยังมีผลอยู่เหมือนกันแต่ว่าเนี่ยบอลโลกอ่ะเขาได้บอลโลกเนี่ยบางทีมันก็ความเป็นบัลลงดอร์นะ
ครับ อืม
แล้วก็การให้คะแนน บัลลงดอร์รอบนี้เปลี่ยนจากการให้คะแนนด้วยผลงานแบบปีปฏิทินอ่ะ
ค่ะ
ครับ
มกราคมต้นปีท้ายปีก็มาเป็นให้คะแนนตามฤดูกาลละเพราะนั้นนี่ก็คือคาบเกี่ยวฤดูกาล
เออ
ไม่ใช่คาบเกี่ยวคือฤดูกาลที่แล้ว 2023 ขออภัยครับ 2022 23 เออมันก็จะรวมช่วงบอลโลกอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหม
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
อ่ะ ก็รอลุ้นกัน
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวเมสซี่บอกว่าเดี๋ยวผม อาจจะไม่ได้ลุ้นแล้วไงเพราะผมไม่ได้เล่นอยู่ในลีกยุโรปแล้วไง
อืมครับ
อืม
ไป
ทิ้งทวนไปเลย
เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์แล้ว
อ่ะ
เออ
อาจจะเป็นบัลลงดอร์ครั้งสุดท้ายของเมสซี่แล้วด้วยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ อืมนะฮะ
ถ้าสมมติเขาพาทีมป้องกันแชมป์มาได้ไหมป้องกันแชมป์โลก
ก็มีโอกาส
ก็มีโอกาสอีก
อืม
คือคนหนึ่งก็คือเขาเป็นเมสซี่นั่นคือหนึ่งอันนี้ต้องเข้าใจว่า performance หรือว่า เขามีต้นทุนหลาย ๆ อย่างอะแต่โอเคแหละต้นทุนตรงนั้นมันไม่ได้เป็นน้ำหนักแบบ100%นะแต่ว่าถ้วยแชมป์โลกเนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะ
ค่ะ
อืม
แล้วฟุตบอลโลกคราวที่ผ่านมามันเป็นทัวร์นาเมนต์ของเมสซี่จริง ๆ อ่ะ
ใช่
ถูกไหม
อืม
อ่ะโอเคก็น่าจะไม่พลาดนะ
ค่ะ
น่าจะไม่พลาด
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตเขาประกาศคืนนี้
ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหมอืม
เออนะ
อาจจะเป็นอารันก็ได้
เอออ่ะ
อ่ะพี่ชิว่าไม่พลาดหรอก
คงไม่พลาด
อืม
มาดูกันที่อีกคนหนึ่งที่เชื่อว่ามีลุ้นที่จะได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในครั้งถัดไปเหมือนกันนะ
นี่ก็อะไร อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เขาเอาดาวรุ่งไปก่อนไหมล่ะ
คนนี้เนี่ย เออ
ให้ดาวรุ่งเขาไปก่อน
เผลอๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องลุ้นดาวรุ่งก็ได้เขาได้อาจจะได้บัลลงดอร์เลยอ๋อหมายถึงรอบนี้เหรอ
ข้ามเลยเออ
รอบนี้บัลลงดอร์ไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา